น่ารำคาญ หงุดหงิด เวลาฉันพูดอะไรเธอฟังบ้างต้องให้ฉันมานั่งปากเปียกปากแฉะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเวลามีสติเธอก็โอเคโอเคน่ารำคาญ
เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้มันยังไม่เกิดขึ้นจริงพี่เขาแค่นึกไป เดี๋ยวเราไปย้อนดูภาพกัน พี่เขาใส่ใจคนที่รักและเพื่อนร่วมทาง
โอ้ครับเกือบไปแล้วนะเนี่ยการขับรถปลอดภัยนะครับผู้ขับขี่ควรจะต้องมองไกลไปข้างหน้านะครับหลายร้อยเมตรเลยนะครับเพื่อจะได้มีเวลาในการมองเห็นอันตรายและตัดสินใจนะครับหลักการรถปลอดภัยที่ดีนะครับรถคันหลังควรจะเว้นห่างจากรถคันหน้าเนี่ยอย่างน้อยประมาณ4 วินาทีในทุกๆความเร็วเลยนะครับเพื่อที่ว่ารถคันหน้าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรถคนตัดหน้ารถตัดหน้าหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับผู้ขับขี่คันหลังจะได้มีเวลาเพียงพอในการมองเห็นและตัดสินใจยกเท้าเหยียบเบรกได้อย่างทันท่วงทีนะครับ อย่าลืมนะครับขับขี่ใส่ใจปลอดภัยไปด้วยกัน
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะ